รอเลย
น้องทหารใหม่เมื่อเข้ามาในหน่วยแล้วก็จะมีสถานที่ที่ให้พักจากพื้นที่เสี่ยงก็จะถูกคัดแยกออกไปในการกักตัว สิบสี่ วันเช่นเดียวกันสำหรับการฝึกนั้นเราจะฝึก หก สัปดาห์นะครับน้อยกว่าในการฝึกปกติ ซึ่งเมื่อคัดแยกแล้วคัดกรอง สิบสี่ วัน ก็เป็นการพัฒนาร่างกายในขั้นต้นฝึกตามขั้นตอนเพื่อที่จะให้ ทหารน้องทหารใหม่นั้น มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆตามลำดับจนสามารถรับการฝึกในขั้นตอนที่หนักขึ้นได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องกังวลนะครับทุกคนจะได้รับการฝึกตามขั้นตอนค่อยเป็นค่อยไป
ให้เขาเป็นคนดีก็ช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ฝึก อยู่ในระเบียบวินัย
แล้วก็ปลื้มค่ะทำเพื่อชาติถ้าแม่เปิดทีวีมาเจอลูกชายช่วยเหลือชาวบ้าน ขอให้ลูกชายสู้ๆแม่ภูมิใจค่ะ
โอเคเลยครับ
โอเคเลย
อยู่ได้ผมว่าอยู่ได้สบายครับผม ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับเพื่อช่วยเหลือประชาชน ครับผมให้อยู่รอดปลอดภัย
ก็อยากให้พ่อแม่ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วย อะไรรู้แล้ว
สู้ๆแล้วกัน
น้อง
บอกแม่ ตอนพอผมจับได้ใบแดงผมก็ไปบอกแม่บอกว่าแม่ผมจับได้ใบแดงนะผมจะเป็นทหารแล้วนะแม่ก็บอกว่าส่งเสริมเขาบอกว่าดีเป็นข้าราชการดีลูก
ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆครับตัวเราอาจจะมองไม่เห็นแต่คนอื่นมองเห็นครับ
ด้วยฐานะยากจนนิดนึงครับแล้วก็เลยคิดว่าถ้าการสมัครมามันอาจจะมีอนาคตที่ดี ทำให้ครอบครัวดีขึ้นกว่าเดิมครับอย่ากลัวในสิ่งที่คุณคิดครับเพราะสิ่งที่คุณคิดอาจไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ครับ
ตอนแรกแม่ผมรู้สึกเสียใจครับ แต่พอผมหลังจากที่ผมฝึกเสร็จผมกลับบ้านไป แม่บอกว่านิสัยเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
ตอนนั้นเพิ่งแต่งงานได้สองอาทิตย์ครับแฟนก็บอกให้ ไปทำหน้าที่ครับไม่ต้องกังวล เราเป็นลูกผู้ชายครับอนาคตต้องเป็นผู้นำครอบครัวต้องมาฝึกเอาระเบียบวินัยและความอดทนครับ